ทำไมสารดองศพถึงไปอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็เป็นสารก่อมะเร็งด้วยนะครับ เขาใส่เข้าไปเพื่ออะไร มันไปอยู่ในนั้นได้ยังไง ผมมีข้อมูลแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ สารดองศพหรือว่าฟอร์มาลดีไฮด์ในไอบุหรี่ไฟฟ้านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีแหละครับ จากสาร 2 ตัวนะครับ ก็คือสารโพรพิลีนไกลคอลแล้วก็กลีเซอรีนครับที่ใช้เป็นตัวละลายในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าครับพอมันถูกกับความร้อนที่ทำให้น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ากลายเป็นไอระเหยเนี่ยนะครับก็จะเกิดสารฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งเป็นสารที่ใช้ดองศพนี่แหละครับขึ้นไอ้เจ้าสารตัวนี้นะครับถ้าสูดดมไปมากๆ ก็จะทำให้เกิดอาการไอครับระคายเคืองแสบจมูกแน่นหน้าอกแสบคอหายใจไม่ออกส่งผลต่อปอดของเราโดยตรงนะครับสถาบันวิจัยมะเร็งนานาชาติหรือว่า IARC นะครับก็จัดให้ฟอร์มาลดีไฮด์เป็นสารก่อมะเร็งในกรุ๊ป1หรือว่าเป็นกรุ๊ปที่ร้ายแรงที่สุดครับนอกจากนี้ก็มีการทดลองในหนูทดลอง 40 ตัวนะครับที่ได้รับไอระเหยบุหรี่ไฟฟ้าเป็นระยะเวลา 54 สัปดาห์ ก็พบว่าหนู 9 ตัวเนี่ยเป็นมะเร็งปอดนี่ก็เป็นข้อมูลจากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะครับแล้วก็เป็นสารเคมีสารหนึ่งเท่านั้นนะฮะยังมีสารเคมีอีกหลายชนิดที่พบในบุหรี่ไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับมันดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าบุหรี่มวนก็ตามนะครับส่วนใครที่สนใจเรื่องราวของสุขภาวะแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Media Move สื่อสร้างสรรค์กันด้วยนะครับ